สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับอ้าวทำบุญแล้วรวยนะรวยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ไปทำบุญกันนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะตุลา67นะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยควรทำบุญเกี่ยวกับพวกเด็กนะครับพวกมูลนิธิเด็กนะหรือว่าพวกมูลนิธิเพื่อเด็กพิการอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับนะบางคนบอกว่าเจอตู้บริจาคนะครับก็หยอดได้นะครับบางคนสะดวกโอนก็ดีนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ถัดมาเขาพูดถึงอะไรนะเขาพูดถึงในเรื่องของคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของคนพิการนะครับ นะหรือว่าพวก มูลนิธิช่วยการ สาธารณสุขชุมชนนี่ก็ถือได้ว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับนะหรือว่ามูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการนะครับบางคนก็ใช้แต้มในบัตรเครดิตเนี่ยนะช่วยเขาเรียกว่าช่วยทำบุญทำกุศลก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับอะไรก็ได้นะบางอย่างถือได้ว่าดีหมดนะครับสุดท้ายนี่เห็นไหมเขาบอกว่าเอาเงินเก็บนะเศษดุงเศษเหรียญเนี่ยที่เรามีอยู่นะครับนะแบ่งปันเอาไว้ทำบุญนะส่วนหนึ่งนะครับนะจะเป็น2สิ่งที่ผมพูดมาแล้วนะหรือว่าสิ่งที่คุณนะชอบอกชอบใจนะนอกเหนือจากนี้ก็ถือว่าดีนะครับนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับชีวิตทั้งนั้นนะครับ